หนังหน้ายังกะตีนกบ เอาอะไรมาสวย
คนเป็นสิวแล้วก็รอยสิวเนี่ยปัญหานี้อยู่ รู้ไหมครับว่ารอยสิวมากหรือน้อย หายช้าหรือหายเร็วขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง ข้อแรกยิ่งอักเสบเยอะก็จะทำให้รอยเยอะแล้วก็มากตามไปด้วย สอง การกดหรือว่าการบีบเค้นสิวที่กำลังอักเสบบวมแดงอยู่ สาม แสงแดด การไม่ทากันแดดในช่วงที่เรารักษาสิว จะทำให้รอยที่เกิดจากสิวเข้ม แล้วก็ดำนานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวแสงแดดจะไปทำร้ายผิวที่กำลังอักเสบแล้วก็บอบบางในช่วงที่เป็นสิว สี่ อายุ ถ้าเราเป็นสิวในวัยผู้ใหญ่ เรามีโอกาสที่จะเกิดรอยดำแล้วก็รอยดำจะหายช้า วิธีการแก้ปัญหารอยดำจากสิวที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการรีบหรือว่าเร่งรักษาสิวอย่างถูกวิธีตั้งแต่เนิ่นๆ โดยเน้นที่การลดการอักเสบให้ได้เป็นหลักเสียก่อน เพราะว่าการอักเสบยิ่งมากบ่งบอกถึงว่ารอยสิวที่จะตามมาก็จะมากตามไปด้วย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์หมอมวลชนนะครับ